สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนกับสิมารีวิวบ้านพักตากอากาศประเทศกรีซที่แม่ซิมอนมาเซาเขาเจ้าอยู่ มาพักผ่อนพี่น้อง ตามมาเด้อจ้าข้างในก็สิเป็นครัวพี่น้อง ครัวบ้านเขาเจ้าสไตล์ประเทศกรีซก็สิมีหน้าระเบียง ติดกับวิวพี่น้องริมทะเลพูนวิวทะเลพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็สิกว้างขวางใหญ่อลังการงานสร้างคือกันล่ะพี่น้อง ริมทะเลนั่นก็วิวสวยๆงามๆเวลานั่งกินข้าวข้างนอก ข้างล่างนั่นก็จะเป็นหม่องจอดรถกับย่างบาร์บีคิวได้หรือว่าชมวิวข้างล่างได้พี่น้อง ตามเข้ามาเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งข้างในว่ามันจะสวยงามขนาดใด แม่ซิมอนก็พาลูกมาเที่ยวพักผ่อนก็มาเช่าบ้านเขาเจ้าอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องโถงมีโซฟาพี่น้อง วิวก็เบิ่งได้คือเก่าออกจากหน้าต่างนี่ก็เบิ่งวิวพี่น้องสวยๆงามๆมองไกลๆก็วิวพุ่นน่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ติดริมทะเลพี่น้องจ้า พุ่นหม้องจอดรถ ฝั่งทางพุ่นก็เป็นวิวมองไกลๆก็เป็นภูเขาอีกฝั่งทางหนึ่งพี่น้องข้ามฝั่งฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งเรือ แม่ซิมอนก็สิพาเข้ามาเบิ่งข้างในห้องนอนว่าสิเป็นสภาพจั่งใด อันนี้ก็ห้องน้ำพี่น้องจ้าห้องน้ำอันแรกก็จะเป็นทรงสไตล์จั่งซี้พี่น้องปูกระเบื้องหมดสวยๆงามๆอันนี้ก็สิเป็นห้องนอนห้องแรก ห้องนอนห้องแรกก็สิมีวิวข้างนอกเป็นระเบียงพี่น้อง ระเบียงข้างนอกไปพู้นเบิ่งวิวชมวิวได้หน้าระเบียง พี่น้องแม่ซิมอนบ่ได้เปิดประตูให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ภายในห้องก็มีตู้เสื้อผ้า แม่ซิมอนสิพาไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งพี่น้อง พี่ห้องนี้สิมีไผอยู่บ่น้อห้องนี้ก็สิเป็นสองแสบพี่น้องโต๊ะเตียงน้อยๆสำหรับเด็กน้อยนอน ของซิมอนแฟนหน้าโคราชจ้า ห้องเด็กน้อย สนุกสนานค่ะอันนี้มีเครื่องซักผ้าพร้อมพี่น้อง อันนี้อีกฝั่งทางหนึ่งฝั่งทางนั้นเป็นห้องนอนฝั่งทางหนึ่งอีกก็เป็นห้องนอนพี่น้อง3ห้องนอนพี่น้องแต่เตียง4เตียง ก็มีวิวหน้าระเบียงคือเก่า สไตล์ประเทศกรีซเขาเจ้า ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งมีอ่างอาบน้ำพร้อมพี่น้องปูกระเบื้องหมดทุกอัน กระเบื้องเขาเจ้าปูหมด สะอาดสะอ้าน แม่ซิมอนก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมกว้างใหญ่คักพี่น้อง แม่ซิมอนก็สมกับราคาที่เขาเจ้าอันใดคิดคืนละ200ยูโรพี่น้องจ๋าคืนละ200ยูโรรวมทั้งหลังข้างล่างข้างบน ก็ใหญ่ดีสมกับราคาที่เขาเจ้า ให้เช่าล่ะพี่น้อง โอ้ใหญ่ครัวก็ใหญ่ หน้า บ้านก็ตากเสื้อผ้าได้พี่น้อง
Kom eerder kijken.
ใหญ่สวยงาม ข้างๆนั่นก็เป็นบ้าน อยู่ติดถนนเลยจ้ะ หลังใหญ่คักพี่น้อง สวยงามคัก สไตล์ของประเทศกรีซเขาเจ้าเพิ่นสร้าง แม่ซิมอนก็บ่รู้ว่าสร้างทรงใดพี่น้อง <gasps> ก็งาม งามคักงามแน่ แม่ซิมอนพามาเบิ่งอันระเบียงข้างล่างพี่น้อง ชั้นล่างเขาเจ้าจะเป็นสภาพจั่งใด อันนี้ชั้นล่างเด้อพี่น้องจ้า คนเขาเจ้าก็จะปล่อยโล่งๆโล่งๆสามารถนอนเล่นย่างบาร์บีคิวตากเสื้อผ้าได้จอดรถได้พี่น้องทรงสไตล์เขาเจ้าบ้านสร้างสองชั้น มีหย่อมหญ้าปูไว้พอได้เล่นชมวิวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพูนไกลๆพูนก็เป็นหม้องย่างบาร์บีคิว บ้านเขาเจ้าสร้างพี่น้อง ข้างๆนั่นเขาเจ้าก็สร้างคือกันแต่บ่ทันได้แล้ว ผู้ใดมักสไตล์แบบนี้สร้างอยู่เมืองไทยก็งามพี่น้อง พูนวิวบรรยากาศแม่ซิมอนถ่ายให้ชม งามคัก ติดริมทะเลเลยพี่น้อง แต่บ่ทันสามารถที่จะลงไปอันเล่นน้ำได้เพราะว่าเขาเจ้ากั้นรั้วไว้ พูนบรรยากาศดวงอาทิตย์ พูนบ้านเขาเจ้าพี่น้อง แม่ซิมอนถ่ายให้เบิ่ง คืนละ200 ยูโรก็พอเช่าอยู่พี่น้องจ้างามดีกว้างใหญ่คักแน่